เท่าไรก็คือแพ้เมื่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผีน้อยแคสเปอร์เปิดโรงละครแห่งความฝันโอลด์แทฟฟอร์ดรีสอร์ทแอนด์ผับแอนด์คลับแอนด์สปาแอนด์เอนเตอร์เทนเมนต์ต้อนรับไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ เดินต้านสู้พายุการบุกของสเปอร์ไม่ไหวแถมโดนใบแดงของบรูโน่ สุดท้ายเมื่อนกหวีดยาวหมดเวลา แมนเชสเตอร์ศูนย์สเปอร์สามแถมปิดกล่องลูกที่สามด้วยเด็กเก่าของหงแดงพวกพรีพี นะครับทำให้ ผีแดงนะครับรั้งอยู่อันดับที่สิบสองนะของตารางพรีเมียร์ลีกเมื่อจบนัดที่หกของศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ทับยี่สิบห้า ไม่แน่ว่าจะเซฟเทนฮากไหวหรือเปล่า เพราะว่าพ่ายไปนัดที่สาม ของ นะครับ การแข่งขันแล้วนะฮะหกนัดแพ้สามนี่เทนฮากจะไหวหรือเปล่า จะเซฟไหวหรือเปล่านะครับมาดูกัน นะครับสตอรี่พรีเมียร์ลีก